All right, ladies and gentlemen, welcome to the official ceremonial weigh-in and face-off for One Fight Night seventeen. Kryklia versus Roberts on Prime Video. Ladies and gentlemen, we're making history in Bangkok, Thailand with our first ever all Muay Thai card. Let's kick things off right now with our first bout of the evening in a one hundred thirty-two and one quarter pound catchweight Muay Thai contest. Up first, from the United Kingdom, El Jefe Ellis Bader Barbosa. one hundred thirty-two and one quarter pounds for Ellis Bader Barbosa. And now, ladies and gentlemen, his opponent from Thailand, Tongpoon. one hundred thirty and one half pounds for Mister Tongpoon. Both athletes have missed their contractual weight, resulting in this bout being contested at catchweight. Thank you, gentlemen. It was thirty-seven degrees. It's now an even forty degrees Celsius. Ladies and gentlemen, up next in a one hundred thirty-nine and three quarter
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างผ่านพิธีการชั่งน้ำหนักแล้วเป็นยังไงบ้าง
<coughs> ครับก็ตอนนี้ก็รู้สึกก็มั่นใจครับ
แต่รู้สึกว่าระหว่างระหว่างชั่งนะเมื่อวานมันจะมีปัญหานิดหน่อยเป็นไงครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ฝั่งของของตัวเจี๊ยบก็ค่าน้ำไม่ผ่านครับ
ครับ
ครับ ส่วนคู่ชกก็น้ำหนักไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
แต่สรุปแล้วก็คือมันมันได้ได้ชกกันอยู่แล้ว
ครับต้อง
ตัวครับ
ครับได้ชกครับได้ชกครับ
ตัวทองพูนตัวทองพูนเอง
ครับ
สรุปแล้วต้องชกในพิกัด catchweight เท่าไหร่ครับ
<coughs> พิกัด catchweight อยู่ที่ร้อยยี่สิบปอนด์ครับ
ร้อยยี่สิบปอนด์คือฝั่งเขาก็มีปัญหาเรื่องประมาณค่าน้ำเรื่องน้ำหนักเลยนะ
ครับ ก็ก็น้ำหนักเขาเกินครับ ส่วนส่วนเราค่าน้ำค่าน้ำไม่ผ่าน แต่ว่าน้ำหนักได้ครับ
อ๋ออ่าโอเค
ก็เลยโยนโยนกัน
แต่โอเคพอหลังจากผ่านพิธีการแล้วผ่านเรียกว่าผ่านความหนักใจไปเปราะหนึ่งแล้วใช่ไหมความมั่นใจตอนนี้
ครับ ครับ ก็ความมั่นใจก็เกินร้อยอยู่แล้วครับ ก็ก็มาเตรียมตัวมาฟิตซ้อมอย่างดีก็เพื่อจะมาชกอยู่แล้วครับ
ที่ตอน face off รู้สึกมันจะเริ่มเดือดเลย
ครับ
เออเพราะอะไรเพราะอะไร
ก็ก็เราก็ คือเราก็ไม่ไม่ไม่ค่อยพอใจเรื่องน้ำหนักเขาเท่าไหร่เขาเขาก็เขาเกินเยอะอะครับ แต่เรื่องเรื่อง
ว่าเผื่อได้ว่าตอนนี้เขาเกินประมาณกี่กี่ปอนด์น้องชาย
โอ้น่าจะสองปอนด์หรือสามปอนด์ได้ครับ
ก็คือถ้าถ้าเกิดว่าเอาน้ำหนักเขาก็คือเป็นตัวตั้งเลย
ครับ
เอาน้ำหนักเขาคือร้อยยี่สิบเนี่ยคือน้ำหนักน้ำหนักตั้งจากเขาเลยนะ
ครับ
อ๋อส่วนเรานี่มันมันโอเคมันต่ำ
คือคือเราขาดน้ำหนักขาด
น้ำหนักขาดด้วยรู้สึกจะร้อยสิบเก้ากว่าป่ะ
ครับ ครับ ประมาณนั้น
ก็ไม่พอใจ
ครับ ก็ก็ไม่
ถ้าไม่พอใจนี่มันจะจบยังไงครับ
ก็ต้องสู้กันบนเวทีครับ เอาเอาตรงนั้นวัดกันดีกว่า
อ้าววัดกันเลยผมจะได้เห็นโบนัสไหม
ครับ ครับ ก็มีเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้เราเรา
แล้วแล้วใครจะได้ครับ
ครับ ก็เออ
เนี่ยถามอย่างนี้
หวังว่าคนจะได้เป็นทองพูนนะ
ขอให้เป็นผม <laughs> ครับ
เดี๋ยวย้อนเรื่องของการชั่งน้ำหนักนิดนึงขอบคุณครับวันนี้เราต่อยวันลุมพินีมาก็หลายไฟต์พอมาต่อยใน ONE Championship ใหญ่เนี่ย นี่จะเป็นในเรื่องของตัวค่าน้ำที่ไม่ผ่านมันมันมีขั้นตอนกระบวนการยากง่ายต่างกันยังไงน้องชาย
คือคือคือของส่วนตัวเจ๊บอะมันไม่ไม่ คือ คือค่านั้นจะตรวจละเอียดละเอียดกว่าวันวันลุมพินีนะครับ ก็มันจะผ่านยากกว่าค่าน้ำครับ ก็ก็ประสบการณ์ตรงนี้เจ๊บก็น้อย คือซึ่งซึ่งดื่มน้ำน้อย มันก็เลยไม่ผ่านแต่แต่ก็ ก็แบบสองจุดหกอะครับ คือคือของเจ๊บอะสองจุดหกแต่ผ่านสองจุดห้าก็คือแค่นี้
ใกล้เคียง
ใกล้ใกล้เคียงครับ
นิดเดียวนิดเดียว
ครับนิดเดียว
แต่โดยรวมถ้าเกิดไฟต์ต่อไปต่อยในพิกัดร้อยยี่สิบปอนด์ร้อยร้อยสิบเก้าป่ะร้อยสิบแปดป่ะ
แต่ ก็ไฟไฟ ไฟไฟหน้าคืออยากอยากต่อยร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดก็คือต่อยในพิกัดยังได้
คือคือเราเรา เราถูกตำหนิถูกถูกถูกตำหนิบอกว่าเราไม่ไม่เป็นมืออาชีพในการในการลดน้ำหนัก เราก็อยากจะทำให้เห็นว่าเดี๋ยวเราทำร้อยสิบแปดเลย
อ่า
เดี๋ยวไฟหน้าเราทำร้อยสิบแปดเลย ถ้าถ้าหากว่าเราไม่มีความเป็นมืออาชีพมากพอ แล้วก็ นั่นแหละครับ ก็ก็
แต่ทองพูนก็ยืนยันว่าถ้าต่อยร้อยสิบแปดเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูว่าไหวแน่
ครับผม เออซึ่งวันนี้ก็ร้อยยี่สิบก็สบายสบายแต่เพียงแค่ค่าน้ำแค่นั้นเองครับ
อ๋อมีปัญหาเรื่องค่าน้ำนะ
ครับ จุดหนึ่ง ครับ
สุดท้ายนี้ครับอยากฝาก message อะไรถึงแฟนๆครับที่รอเชียร์เราเยอะเลยครับทองพูน
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยครับ ก็พยายาม ฝึกซ้อมฝึกฝนมามาสองเดือนกว่าๆแล้วครับ ก็ตั้งใจที่จะมาชก วันพรุ่งนี้แสดงผลงานให้เต็มที่ผลแพ้ชนะออกมาไงไม่รู้ แต่ว่า สนุกแน่นอนสู้ทุกยกสู้ขาดใจแน่นอนครับผม ครับ
ไปวัดนะ
ครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ